I came for blood, your days are done. I came to win, you came to run.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะฮะก็อยู่กับ channel ไซโค้งของเราวันนี้นะฮะ channel ที่ตอบโจทย์คอบอลทุกท่านมีเนื้อหาสาระครบจบที่นี่ทีเดียวนะครับวันนี้นะฮะอยู่กับโกอามอีกเช่นเคยนะฮะก็ทีเด็ดบอลสเต็ปสูงต่ำนั่นเองนะครับแน่นอนก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความดีใจกับสมาชิกในครอบครัวนะรวมไปถึงท่านของสมาชิกที่คอยติดตามทางหน้า YouTube ด้วยเช่นกันนะครับก็สามคู่ที่โกอามจัดให้สูงสามคู่เลยต้องบอกว่าเข้าด้วยกันสามคู่รวดเลยนะครับคู่แรกนั้นนะฮะก็เป็นทางด้านของเวโรนาเองนะก็เจอกับทางด้านของอาตาลันตาโอ้โหต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งของทีมเยือนอย่างอาตาลันตาเองก็บุกมาเก็บสามแต้มเอาชนะห้าประตูเลยนะครับในส่วนของคู่ที่สองของเราเบอร์มิงแฮมเจอกับทางด้านของนิวคาสเซิลคู่นี้ ก็เป็นทางฝั่งของนิวคาสเซิลเองบุกมาเก็บสามแต้มเอาชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะและปิดท้ายกันที่คู่ไบรตันเจอกับเชลซีนั่นเองนะคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเชลซีเองที่พลาดท่านะก็บุกมาพ่ายให้กับทางด้านของไบรตันนะด้วยด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับอ่ะฉะนั้นอย่างไรก็ตามก็ต้องขอแสดงความดีใจกับสมาชิกในครอบครัวแล้วก็สมาชิกที่คอยติดตามทางหน้า YouTube อีกครั้งหนึ่งด้วยนะที่คอยติดตามผลงานกันนั่นเองนะครับและสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกับโกอามนะอยากเข้าร่วมก็เพียงแค่แอดไลน์เข้ามาหรือจะสแกนบาร์โค้ดง่ายๆเท่านั้นเองนะอย่างที่บอกนะครับว่า ในทางด้านของ กลุ่มสมาชิกในครอบครัวนั้นไม่ต้องคิดวิเคราะห์ให้เสียเวลาเลยนะฮะเพราะว่าโกอามเองจะเป็นคนคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับในเรื่องของทีเด็ดแล้วก็รวมด้านของตัวเต็งตัวเน้นโอ้โหต้องบอกว่าเราก็จัดกันให้ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับอย่างไรข่าวสารและทัศนะนั้นเดี๋ยวโกอามจัดให้นะฮะฉะนั้นก็ฝากกันด้วยนะเพียงแค่แอดไลน์เข้ามาเท่านั้นเองนะครับ และสำหรับวันนี้เองนะสามคู่เน้นๆที่โกอามจัดมาโอ้โหก็ต้องบอกว่าฟุตบอลเองก็ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนี้คัดกันมาสามคู่ก็ถือว่ามีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของคู่แรกนั้นนะเราก็ไปกันทางด้านของศึกกันโชเซราอิตาลีนะฮะอินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟิออเรนติน่านะครับส่วนคู่ที่สองนั้นเป็นทางด้านของศึก เอฟ เอ คัพนะฮะก็ดอนคาสเตอร์เจอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซนะและปิดท้ายกันด้านของศึกลาลิกาสเปนนะครับ มาโยกาเองจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูน่านั่นเองนะฉะนั้น เดี๋ยวเราดูข้อมูลกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคู่แรกนั้นนะก็เป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานเองนะฮะก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟิออเรนติน่าคู่นี้เจอกันที่สนามจูเซเป้โมอาซานั่นเองนะเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับต้องบอกเลยว่าฟอร์มทางเจ้าบ้านล่าสุดเองนั้นก็ ผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดโอ้โหคว้าชัยชนะไปเพียงแค่สองเกมเท่านั้นนะครับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้นะฮะก็แน่นอนว่าอาจจะต้องเสียตัวผู้เล่นนะอย่างเดนเซลดูฟรีนะที่ติดโทษแบนนะฮะโอกาสนั้นก็น่าจะเป็นทางด้านของมันเตโอคาเนียนะฮะที่จะลงมา ทำหน้าที่แทนนั่นเองนะครับขณะที่ตัวเจ็บเองก็มีหน้าเดิมๆนะก็ถือว่าไม่มีผลต่อทีมนะฉะนั้นเกมวันนี้คีย์แมนหลักๆเลยที่เราจะได้เห็นนะแดนกลางนั้นก็จะเป็นด้านของนิโคลบาเรล่านะกับฮาคานซันฮานูรูนั่นเองนะฮะที่จะคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับแต่ว่าตำแหน่งที่น่าสนใจวันนี้นะคือ วิงแบ็กฝั่งซ้ายอย่างนิโคล่าซาเลสกี้นั่นเองนะต้องบอกว่าเป็นแข้งใหม่เลยที่เพิ่งยืมตัวมาจากโรม่านั่นเองนะครับก็น่าจะได้ลงมีส่วนร่วมในทีมวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับแนวรุกนั้นก็จะเป็นด้านของลาตาโรมาติเนสนะแล้วก็มาคุสตูรามนั่นเองนะที่จะทำหน้าที่ลงลัสกอร์ในเกมนี้นะครับสำหรับในส่วนฝั่งของทีมเยือนอย่าง ฟิออเรนติน่าเองโอ้โหต้องบอกเลยว่าผลงานช่วงหลังนั้นกำลังยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะ ถือว่าเก็บชัยชนะมาสามนัดติดต่อกันเลยนะครับสภาพความพร้อมวันนี้ก่อนลงสนามก็จะขาดทางด้านของแนวรับดาวรุ่งอย่างปีเอสโตโคมุโซนั่นเองนะฮะก็ แน่นอนว่าติดโทษแบนนั่นเองครับขณะที่ตัวเจ็บนั้นก็จะมีทางด้านของโมเวนะฮะแล้วก็ รวมไปด้านของดานิโลกาตัสดีด้วยที่อันที่มีอาการบาดเจ็บเข้ามาอีกหนึ่งรายนะครับ และรวมไปถึงทางด้านของแนวรุกนะฮะอย่างอัสเบิร์ตกุสมุซันนั่นเองนะฮะน่าจะพลาดในเกมนี้เพราะว่าน่าจะเข้ารับการรักษาทางของต่อมทอนซิลอักเสบนั่นเองนะครับขณะที่แข้งใหม่อย่างไมเคิลโฟรุโซนะเอนเซอร์ดูแล้วก็นิโคโลโฟโจลีรวมไปถึงด้านของนิโคโลซานิโอโรด้วยเช่นกันต้องบอกว่าพร้อมที่จะลงสนามในเกมนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็คาดการณ์ว่าเกมนี้ key man หลักๆเลยที่เราจะได้เห็นนะก็มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างอันเดียสโคปานีลูคัสเบลซานแล้วก็นิโคโลซานิโอโรนั่นเองก็จะขอเป็นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างมอร์เซนคลีนะที่จะทำหน้าที่ลงลัสกอร์ในเกมนี้นะครับฉะนั้นคู่นี้ต้องบอกว่าเพิ่งเจอกันมาหมาดๆเลยนะเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็เป็นฝั่งด้านของฟิออเรนติน่าเองที่ต้องบอกว่าเอาชนะไปถึงสามประตูด้วยกันโอ้โหเกมวันนี้เจอกันอีกรอบนะอินเตอร์มิลานเป็นฝ่ายได้เปรียบนะต้องบอกว่าเล่นในบ้านบอกเลยว่าสนุกแน่นอนสูสีคู่นี้นะฮะต้องบอกว่าไม่ได้ แตกต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะส่วนด้านของ ทีมเยือนอย่างฟิออเรนติน่าเองนะผลงานนอกบ้านเองต้องบอกว่าห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาก็ถือว่าขาดความสม่ำเสมอด้วยเช่นกันนะฮะก็เก็บชัยชนะเพียงแค่สองเกมเท่านั้นนะครับวันนี้กำแพงเองนะฮะเปิดมานะให้เจ้าถิ่นอย่างอินเตอร์มิลานเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่กำแพงลูกครบลูกครึ่งเลยทีเดียวโอ้โหต้องบอกค่อนข้างสูงเลยทีเดียวฉะนั้นคู่นี้นะโกอามก็มองไม่พลาดว่ามีโอกาสนะที่จะเกิดสกอร์สูงในเกมนี้อย่างน้อยก็ สองถึงสาม ประตูขึ้นไปนะฉะนั้นคู่นี้โกอามเชียร์ว่ามีโอกาสนะที่จะเกิดสกอร์สูง อย่างน้อย สองถึงสาม ประตูขึ้นไปสำหรับคู่นี้นะฮะ สำหรับในส่วนของคู่ที่สองของเรานะก็ไปกันทางของศึก เอฟ เอ คัพนั่นเองนะดอนคาสเตอร์จากลีกทูเจอกันทางของคริสตัลพาเลซนะจากพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับคู่นี้เจอที่สนาม Eco Power Stadium นะฮะเวลาตีสองสี่สิบห้านั่นเองนะครับฟอร์มเจ้าบ้านล่าสุดนะฮะก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายกับทางด้านของเชสเตอร์ฟิลด์มาในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะก่อนลงสนามวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีเลยนะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆนะก็ key man ตัวหลักๆนั้นอยู่กันครบเลยนะครับคาดการณ์ว่าเกมนี้นะกุนซืออย่างมัสเคนเองนั้นน่าจะ นำ key man หลักๆอย่างโจไอรอนไซนะฮะออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าและสกอร์ในเกมนี้แล้วก็มีนั่นของลุสโมรินิวนะฮะพัชชิวเคลลี่แล้วก็โรเบิร์ตสเตียมนั่นเองนะเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนะฮะก็ล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเอาชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะในลีกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับความพร้อมวันนี้ก่อนลงสนามก็ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆด้วยเช่นกันนะครับ Key man หลักๆวันนี้เลยนะที่เราจะได้เห็นนะก็คุณสุการเนอร์นั้นเตรียมมาก็เป็นด้านของเอสเบิร์ตเอ็นเคเตียนนั่นเองนะฮะออสตาจีนเปารัสกอในเกมนี้นะครับแล้วก็มีด้านของไดจิคามาดะนะฮะกับโรเมนส์เอเซ่นั่นเองที่จะผนึกกำลังกันคอยสร้างสรรค์เกมรุก support อยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับฉะนั้นเกมนี้จริงๆแล้วยังมองว่าทีมอย่างคริสตัลพาเลซเองก็ดูดีมีภาษีกว่านั่นเองนะฮะก็ถือว่า มีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้ภายใน เก้าสิบ นาทีอย่างแน่นอนนะครับและบวกกับว่าตอนนี้เองฟอร์มก็กำลังร้อนแรงแล้วก็น่าจะมีความมั่นใจด้วยเช่นกันนะในส่วนด้านของเจ้าบ้านเองนะครับก็อย่างดอนคาสเตอร์เองต้องบอกว่าฟอร์มก็กำลังเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะพวกเขาเป็นเพียงสโมสรจากลีกทูและในรายละเอียดนั้นรูปเกมตลอดช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าเกมรับค่อนข้างเสียง่ายและก็โดนเสียสกอร์ไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะหากวันนี้เผชิญหน้ากับแนวรุกที่ดุดันอย่างทีมอย่างคริสตัลพาเลซเองโอ้โหกวางบอกเลยว่ามีโอกาสนะฮะที่จะเกิดสกอร์สูงในเกมนี้อีกหนึ่งคู่นะฉะนั้นคู่นี้กวางเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูงในเกมนี้อย่างน้อย สองถึงสาม ประตูขึ้นไปนั่นเองนะครับ สำหรับในส่วนของคู่ที่สามของเรานะฮะก็เป็นทางด้านของศึกลาลิกาสเปนนะฮะก็เป็นทางด้านของมายองกาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของโอซาซูนานั่นเองนะครับคู่นี้เจอกันที่สนามของมายองกาซอนม็อกนะฮะเวลาตีสามตรงตำราบ้านเรานะครับ สำหรับเจ้าบ้านวันนี้นะฮะก็น่าจะกลับมาใช้งานแบ็คขวาอย่างปราโมมัตเฟโอนะหลังจากเจ็บเล็กน้อยจนไม่มีชื่อในเกมนะฮะในเกมที่แพ้ทางของไอเมริกนั่นเองนะครับส่วนด้านของมานูมอราเลสกองกลางตัวหลักเลยนะฮะก็น่าจะยังไม่ฟิตพอที่จะลงช่วยทีมได้ในเกมนี้นะครับรวมไปถึงด้านของห้องเครื่องอย่างออสการ์มากาเลสนั่นเองนะก็เพิ่งพ้นโทษแบนกลับมาก็น่าจะ พร้อมลงสนามในเกมนี้นะครับขณะที่อันโตนิโอซันเชสเองมิดฟิลด์ตัวรับก็มีการบาดเจ็บด้วยเช่นกันนะฮะฉะนั้น key man หลักวันนี้ก็จะเป็นด้านของไคลาลิสนะออสตาร์ คู่กับทางด้านของเวดัสมูริกี้เองที่จะร่วมกันลงรัสกอร์ในเกมนี้นะครับในส่วนฝั่งของทีมอย่างโอซาซูน่านะฮะก็ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆนะฮะตัวหลักๆก็อยู่กันครบเลยนะครับ key man หลักวันนี้ก็เป็นด้านของอันเตบูดเมียนะช่วงหลังนั้นยิงประตูต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับเล่นคู่กับทางด้านของรูเบนกาเซียนะแล้วก็กิเก้บาคารวมไปถึงด้านของ ไอมาโอรัสด้วยเช่นกันนะยืนกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับฉะนั้น สำหรับคู่นี้นะฮะเจ้าบ้านอย่างมายองก้าเองก็ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างแกร่งพอสมควรนะฮะเกมในบ้านห้าเกมหลังสุดก็พ่ายไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับเจอกับทางด้านของโอซาซูน่าทีมวันนี้ที่อยู่อันดับบนของตารางเลยนะก็มีโอกาสที่จะบุกมาเก็บสามแต้มในเกมนี้ได้ไม่ยากนะครับสำหรับเจ้าถิ่นนั้นต้องบอกเลยว่าสถิติโดยรวมแล้วก็ในบ้านถือว่ายังไม่ดีพอนะฉะนั้นคู่นี้ ถ้าพูดรวมๆนะฮะโกอามองว่าฟอร์มนั้นก็ยังไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะศักยภาพก็ถือว่าค่อนข้างที่จะพอๆกันฉะนั้นคู่นี้โกอามองว่ามีโอกาสนะฮะที่จะเกิดสกอร์ต่ำในเกมนี้ไม่น่าเกินสองสกอร์นั่นเองครับฉะนั้นก็ฝากกันด้วยนะสามคู่ตัวเต็งตัวเน้นที่จัดมาให้กันวันนี้สูงสองคู่แล้วก็คู่ท้ายต่ำคู่หนึ่งนั่นเองนะครับฉะนั้นใครที่รู้รู้มือกะโกอามอยู่นะฮะก็ตามมาเป็นกำลังใจให้โกอามได้เลยนะครับอย่างที่บอกนะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกับโกอามนะก็อย่าลืม add ไลน์เข้ามาหรือจะสแกนบาร์โค้ดง่ายๆเท่านั้นนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะในกลุ่มทางด้านของครอบครัวของโกอามนั้นไม่ต้องคิดวิเคราะห์ให้เสียเวลานะเพราะว่าโกอามเองจะ คอยจัดการให้ทางด้านของ ตัวเต็งตัวเน้นแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของตัวคู่ วี ไอ พี ด้วยนะโอ้โหทั้งใครที่อยากได้ตัวคู่ วี ไอ พี ก็ตามเข้ามาขอกันในทางด้านของกลุ่มอ่า วี ไอ พี ได้นะแน่นอนนะวันนี้ก็ฝากกันเหมือนอีกเช่นเคยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานไซโคแล้วก็โกอามเองได้ทำงานกันต่อไปด้วยสำหรับนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ